กราบสบายดีเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสีบ้านสวนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับอันสาวสีช่วงพักเบรกคือเก่าเนาะ พักเบรกหนึ่งชั่วโมง มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกเนาะ อ่า พอดีช่วงพักเบรกเนาะ ว่างๆก็เลยเข้าไป อันไล่ตอบคอมเมนต์เนาะ ก็บังเอิญไปเห็นอันคอมเมนต์หนึ่งเนาะที่มันสะดุดหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ก็บ่ได้เอามาใส่ใจอิหยังปานใดดอกเนาะ บ่ได้ให้ค่าปานใดดอก แต่ว่าสำหรับคันให้สาวสีออกความคิดเห็นก็สาวสีจะแบบบ่จักบ่จักฮอดความสิว่าเนาะ บ่จักฮอดความสิว่า เดี๋ยวสาวสีก็บ่บ่ค่อยอยากออกความคิดเห็นปานใดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวสาวสีจะลองไปถามเนาะ ลองไปถามแบบว่าความคิดเห็นหมู่หมู่คู่เฮ็ดงานนำกันเนาะว่าเขาเจ้าจะให้คำตอบจั่งใดเนาะ <laughs> ว่าจะมีความแบบว่าอิหยังเขาฮ้อง เอ่อ อิหยังวะ <laughs> แบบสิ มีความรู้สึกแบบจั่งใดเนาะ แบบเขาจะให้คำตอบจั่งใดเนาะ เดี๋ยวจะพาไปถาม อ่า หมู่เนาะ แม่นเนาะ ปะ เดี๋ยวสาวสีจะพาพาถามหมู่เนาะ หมู่เฮ็ดงานนำกันนะทุกคน เดี๋ยวไปกันเลยเนาะ นี่ เอ๊ะอ่านเม่นแน่ส่งอ่านเม่นแน่เขาบอกว่า บอกว่า มันน่าภูมิใจตรงไหน
อืม
ไปทำงานที่ไทยเป็นลูกจ้างเป็นขี้ข้าเขาอะ มันน่าภูมิใจตรงไหน มีความคิดเห็นยังไงกับเมนนี้
เออสมันสมอง
มันน่าภูมิใจตรงไหนเขาบอกอ่ะ
มันอยู่ที่ความพอใจ
เออ
เนาะ เจ้าถามใจตัวเองก่อนว่าเจ้าอยากเฮ็ดอาชีพหยัง คันเจ้าอยากเป็นหยังเจ้าก็ภูมิใจในอันนั้น แต่ข้อยก็ภูมิใจในอันนี้ ความภูมิใจของคนเรามันบ่คือกัน
เออ
อืม เอาง่ายความพอใจนั่นแหละ ความพอใจของเจ้าพอใจอยากอยากจะได้เท่าใดประมาณใดหั้นนะ เออ คือข้อยข้อยก็ภูมิใจในแบบของข้อยเนาะ เจ้าเอากฎหรือหลักการอันใดมาวัดกันว่า อันใดภูมิใจอันใดบ่น่าภูมิใจ สิ่งที่บ่น่าภูมิใจคือสิ่งที่มันเฮ็ดผิดเนาะ มันบ่ถูกต้อง อันนั้นมันจะเอิ้นว่าสิ่งที่บ่น่าภูมิใจเพราะมันเดือดร้อนคนอื่นแต่สำหรับข้อยข้อยบ่ได้เดือดร้อนไผเนาะเออ
บ่ได้ขอเงินแม่ใช้อยู่บ่ไปทำงาน
บ่บ่บ่แต่กี้ขออยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้ขอแล้ว
<laughs> ตะกี้ขออยู่เนาะ
อา
อืม
คันเจ้าอยู่สิ่งที่เจ้าเฮ็ดเจ้ายังเดือดร้อนคนอื่น ยังขอตังค์พ่อแม่ใช้อันนั้นมันก็บ่น่าภูมิใจคือกัน คนที่คอมเมนต์นี่บ่รู้ว่าอายุเท่าใดเนาะ
อืม แต่ก็ตอบให้ได้เนาะ เออมื้อนี้บ่ได้มาแบบว่าเว้าอิหยังหลายเนาะสิแค่มาตอบคอมเมนต์ <laughs> ซื่อๆ
มันก็บ่ต่างหยังกับถามว่าความฝันของเจ้าคือหยังหั้นแหละเออ ภูมิใจบ่
เออภูมิใจบ่
ก็ภูมิใจหั้นแหล้วมีเงินใช้เนาะ
เป็นขี้ข้านะเขาบอกอ่ะไม่ได้เป็นลูกจ้างนะ
โอ้ อันนั้นก็เป็นลูกจ้างเหมือนกันแหละ คนที่คอมเมนต์มานี่เป็นหยัง
เออ เขา เขาบ่ได้ใช้คำว่าเป็นเจ้านายกับลูกจ้างเขาบอกว่า
แม้แต่เป็นเจ้านายตัวเองก็ต้องเคารพคนอื่นเนาะในการขายของขายหยังก็คล้ายๆกันหมดคล้ายๆกันหมดบ่ว่าสิในฐานะใดก็ตาม
เป็น หนักได้เติบเนาะคอมเมนต์นี่อ่ะ
อืม
อ่ะนี่มีคอมเมนต์นี่มีคอมเมนต์นี่เขาบอกว่า มีความคิดเห็นจั่งใดที่แบบว่า เอ้ยมันมันมันน่าภูมิใจตรงไหนที่แบบว่ามาเป็นลูกจ้างเขานะ
ว่า
หัวโอ้เอาตอบให้ดิ
ใครอยากมาเป็นเนาะมันบ่มี เรามาเป็นลูกจ้างเขาแล้ว
เออ
ถ้ามันมีไผอยากมาเป็น
เป็นเถ้าแก่รวยนี่พันล้านคือสิบ่มาเป็นบ่แม่นบ่โอ
ย่อใครอยากมาเป็น้เนาะย้อนบ่มีแล้ว
เอาฝากนี่นะฝากบอกคนที่มาเม่นนะเขาบอกว่าเม่นนะ
อย่าไปหาเว้าตัวทีบเด้อ
เออ อย่าบอกเลยเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้าน
เจอได้
เอาอย่างง่ายหลัง
โอ้สิไปคู่
โรแข็งชอบชมหุ่งอ่ะมาชัวร์คนว่าเหรอ
บ่ธรรมดาเนาะแต่ละคน
อ่ะเออนั่นแหละ
ก็ บอกบอกก็ตอบแม่นดีๆเนาะเอาคู่อย่างเงี้ยทั้งนี้ก็คู่อีกแล้วแต่ละคอมเมนต์เนาะบ่ได้ไปใส่ใจแต่ว่ามาตอบแบบอันสนุกเฮฮาเนาะ
ฮะ เอาเลยวะ
ม่วนๆอยู่ได้บ่ได้ไปซีเรียสกับคอมเมนต์เนาะบ่ได้ไปซีเรียสกับคอมเมนต์จะเป็นจั่งใดแหน่เนาะแต่ละคำตอบเนาะบางคนก็เออ แต่ละคนแต่ว่าซาสิเอามาถามให้แค่สองคนพอเนาะเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวแบบจะงงๆเดี๋ยวจะไปกันใหญ่เนาะเพราะว่า แถวนี้ก็แบบ อืม เพิ่นบอก โอ๊ย เป็นนักเลงเก่าบ่บ่แม่นน้อยเนาะ เดี๋ยว อ่า ให้ตอบแค่สองสองคนพอเนาะ ถามความคิดเห็นแค่สองคนพอ สองคนนี่ก็น่าจะรู้ได้เลยเนาะ ว่าจั่งใดเนาะ โอ้ย แล้วแต่สิเป็นไปเนาะ แต่ละคอมเมนต์ก็ได้ คอมเมนต์มาก็ อันนี้ก็บ่แม่นว่าจะมาเว้าอิหยังให้ ให้เพิ่นหรือว่าอิหยังเนาะ ก็เอาง่ายๆก็ให้ฮ้องว่ามาตอบให้เนาะ เพราะว่าย้านเพิ่นข้องใจเนาะ ก็เลยมาตอบให้หั้นนะ เดี๋ยวเนาะ อ่า คนที่รับชมแล้วนะ คนรับชมคลิปแล้ว ใครที่ยังบ่ได้แบบกดติดตามเนาะก็ฝากกดติดตามไว้ เพื่อแบบบ่บ่พลาดทุกๆคลิปเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสาวสีก็จะไปทำงานก่อนเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย สบายดี